จเจริญพรทุกสบายดีสุขุสุขคนผู้ที่กำลังขับชมคลิปนี้วันนี้กรูบาอาจารย์กำลังสี่ไปวัดป่าคำแสนแก้วบนผู้ศรีเมืองไซพูทองแขวงสวรรณเขตอ่าเป็นวัดที่กำลังสรางสาพัฒนา,าโดยพระอาจารย์พรชุกาจาวัดรอบมาพุทธาวัดหลังจากเข้าเติมนม้ำ เราไปซื้อน้ำเติมน้ำใส่กระตุกก็ได้ออกเดินทางออกเดินทางไปสู่ปลาคำเส้นแก้วโดยเริ่มต้นจากลักสามสิบหาเนะลักสามสิบหาอันนี้คือแถวแถวลักสามสิบหาตลาดหลักสามสิบหาเนอะอันนี้คือแถวคิวรถแถว้านขายรถแต่ก็ฮานขายปิ้งไก่เนาะแถวนี้ทุกคนจิคคนดีส่วนคัง าสายมือนั่นทางไปเกงกอกเนะเมืองจำพรเนะวันนี้เขาก็จอดแวซื้อมรอยหลังจากซื้อเอมรอยแล้วก็ไดเดินทางต่อไปสุวัปรปลาคำาเซนแก้วนะเนอะหลังจากอ,าออกเดินทางแล้วก็ใส่เวลาบอดุลปันใดเนะเ,เพราะว่า,ามาสุนี่บรดค้นปูนค้น อยังไป็ลายมิจฉเอาครูบาอาจารย์ไปซอยเบียรซอยงานเอาพระสงฆ์สม,มเนีนในวัดรถมาพระธวัดไปซอยงานไปซอยเบียร์กอยปูนกอยนั่นเนาะเพื่อเห็นให้มันแลวน้วเนาะเอาไปในห้องไปเบิ่์วิวขอบทางของเส้นทางนี้เลยนะเพื่อไปสวดพระเสัมกแก้ว ก็กำลังสีหอดทางแวนทางไปวัดป่าคำแสนแก้วนะเนาะทางหนาเฮ้า,าทาเลี้ยวซ้ายไปบ้านผู้สีหรือไปทางผัสทัดพูธธพนเนาะทาเลี้ยวขวาก็เข้าไปทงางวัดป่าคำแสนแก้วเสือทางหนาก็มีบ้านคนเนเรเล็กเล็กน้อยๆตามถนนนนทางเนาะแล้ววันนี้เฮาก็ขี่รถไปเรื่อยๆบ่มีแวนใดพ้ดอีกประมาณโลกิโลหนึ่งเนาะไปสีหอด เส้นทางเขาสูตรประคำเส้นแขบอีกเทนึงนะหลังจากนั้นกไกลเติบเนีเส้นทางกันยางนิดน้อยนึงอ่าแต่ตอนนี้คือเห็นแหละอ่าขี้ฝุ่นไงกุ้มเลยอ่าบอสามารถที่จะลดน,น้อยๆในสำบอับสมารถแลนด์ได้อ่าแต่บแบบนี้ก็ยังอัดปากอัดคอทาบีแห้งๆกับโ่าหัวเรียงเบด็ดขี้ฝุ่นเต็มนะ เส้นทางนี่ก็เป็นเส้นทางของชาวบ้านเพป็นที่ทางเพื่อไปทะลุไปบ้านอ่าบ้านบ้านโพสีอ่าบ้านโพสีแล้วก็บ้านดูมังไพยแน่น่ะมันสอดกันได้น่ะอันนี้ก็ข้าขี่รถไปเรื่อยๆแล้วก็มีรถชาวบ้านเป็นที่ทนนข,ขี่รถไ,ไปนำขี่รถมาที่ไฮเจนาเนาะไม่ได้ขาก็ะจาเดินทางไปอ่าฮอดวัดป่าจังหวัดกันอีกทีหนึ่งเนาะตอนนี้อ่า nằm bừng view cảnh lời ทางหน้ากระหอดทางเวาเขาวัดปลาคำเซนแก้วคือเดี่ยวสายนะกำลังสี่หอดแล้วอันนี้ก็คือเส้นทางเข้าสู่วัดปลาคำเซนแก้วซึ่งทางกลอย่างน,น้อยหนึ่งรถเก๋งบอสามารถข้าไปได้นะส่วนรถอนไดรถกระบ,บะบอสามารถเข้าไปได้เพราะว่ามันสูง ่ารถเก่งเข้าไปยากลําบากนหน่อยนึงอ่าอันนี้คือเส้นทางเข้าสู่วัดป่าแคมเซนเกลประมาณอ่อายกิโลเตอร์เ่้ห้าหกกิโลเจ็ดกิโลประมาณพุ่นเลยนะ <c oughs> อันเส้นทางบัวสะดวกยามฝนตกก็ลําบากนหน่อยนึงอ่าใครแตยามแรงถ้าฝนตกเนี่ยไปยากลำบากซึ่งวัดนี้เป็นวัดที่เป็น จะสร้างไวเพื่อเป็นสำนักปฏิบัติธรรมเขาปริวัติกรรมบอร่อเนาะเพื่อให้ออกตนยันโยมได้เข้ามาพึติปฏิบัติธรรมนะแต่ว่าทุกปีเผนกระจัดอยู่แล้วเขางานปริวัติกรรมนะแต่ว่าเพื่อความพร้อมเพียงทุกสิ่งทุกอย่างกําลังสร้างนนนอนาคตอาจบ่ิเน่เพิ่นกำลัง สิให้จัดงานทุกปีทุกปีงานปฏิบัติน <c oughs> อาอเอาวัในี้างไปเบิ่งเส้นทางน้ำกันนะว่ามันยากสุัเใดไปกันเลย อ๋อบัดน,นี้กะหอดเส้นทางเข้าสู่วัดปลาคำมสซนแก้วเหลียกวกัวเนาะนี่คือป้ายวัดปลาคำมสซนแก้วยินดีต้อนรับอ่าอีกนี่ก็ประมาณอ่าสาวกว่าเมตรเนาะยาวเลยหาสิเมตรกะหอดวัดปลาคำมสซนแก้วของจุดมุงไม้มาเนี่ยเนาะอ่าต้นแรกเขาก็เลยอ่ดดาขี่รถซาซาเข้าไป วัดนี้ก็เป็นปลาที่อุดมสมบูรณ์ด้วยปลาใหม่ป่าดงดิบซึ่งสัตว์สาตวะสิงกกะหลายนกนกนกระายเนาะสนแรกห้องกอะสามารถเข้ามาได้โดยที่ใช้รถกระบะเลือรถบนใดนเนาะรถช่งสูง,สงน,นี่คือครูบาอาจารย์เพ่นที่ได้อยู่มก่กน อ่าเอาไปนี่เขาซื้อได้เอานา้ำลงน้ำที่เขาได้ซื้อซื้อจากบริษัทเป็นให้เป็นเติมให้เนาะนี่คือครูบาอาจารย์เป็นซอยกันซอยอคนน้ำลงเพื่อเอาไว้สันแฮมเห็ดเวียเข็ยนงานประมาณสิบกว่าสิบกว่าตุกเนาะพี่ๆเติมนม้ำแบบนี้เนาะเอาไปนี่ซื้อได้ อ่าเลมงานกันหน่อยไพนแล้วนะาะอ้ามาขานี่ไได้ป่ะมาขา่งก็ได้แตูตตแห้งก๋วง้มาหามาลอ,อ้าคืาาเอเ้าได้ไหนเขาเจริญพ่อนะมันี่ได้มาเฮดเบียรนรกบาุอาจารย์เพิ่ม วัดปลาเสนแก้วนะนะเึ่งเข้าไปเบ่งทีมงานเฮดเวียรของคุณบาอาจารย์นี่คือคุูบาอาจารย์เพิ่นได้มาเฮดเวียรพร้อมกับสมเนียนนะได้กำลังส,งสาราส้างศาลาใหญ่เสากว่าเสาเสาเสากว่างเสาหายาวสิบแปดนำทีมงานโดยมหา สียันน่ะใส่พาลูกเนียนเห็ดเบียกเห็ดการผสมปูนเครื่องโมงกะับได้ดีๆเพราะว่ายูวัดปลานี่เพิ่นใส่โซลาเซลล์ใส่เครื่องจั๊กบางเท่ากะดีแน่บางเท่ากะบบ่ได้ก็เลยค่อยน้ำก็เลยได้ใส่เครื่องขุดเครื่องขุดเพระมันบิตคอยน์เด้ขุดดินน่ะแหละบ่ได้ขุดบิตคอยน์ กำลังใส่แห้งานของสมเนนครูบาอาจารย์เนาะส้างสลาอนาคตอาจจะเป็นสลาที่ใหญ่ที่สุดในป่าอ่าต้องบ่าเาว่าใหญ่ที่สุดต้องบอกว่าเป็นสลาที่บกคือไผ่เอ่ออาจจะเป็นสลาที่บกคือไผ่อ่าในเมืองเมืองยังฮะเมืองไส้ฟูทองบกคือไผ่ในโลกอ่าพระอาจารย์คนราเนาะ บ่คือภไผแล้วภัยก็บ่คือว่าอันนี้อาจจะเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมในอนาคตเนาะเพื่อญาติของตนญาติโยมอ่าที่มีความสนใจตอนนี้เฮาก็มีทีมงานสำนี้ตอนแรกก็สิมีทีมงานมาอีกอ่าเที่ยวนึงเอาพระเนนเฮา ออกมาอีกชุดหนึ่งหลังจาก<ช>เพิ่น,นออก<า>อเล่คงเฮียนมาเนาะตอนนี้ก็ซอยๆกันมีซ้ำนี่ร้อยหนึงน่งร้อยหนึ่งอ่าไปเลย เอาตัวนี้ก็คือ่าส่วนที่เฮ็ดแล้วเมวื่อวานนี้เนาะอืมส่วนที่เทแล้วเมวื่อวานนี้ได้ประมาณสามหอ่อหอ่าสามห่อกรหลายเติบเนาะแต่ว่ามื่อนี้มาต่อจากเมื่อวานนี้อ่าว่า ique, อยู่นี่กับอืมบางแล้วก็จะเป็นตะกรวงอยู่อ่าทางกรวงมีประมาณสี่ห่อหนึ่งสองสามสี่ สี่หองสหคุณสิบแปดนะควงเติบเห็ดยิงไงที่สุดในป่านนะให้มันใหญ่เผื่อจัดงานปฏิบัติธรรมทุกปีเฮียนเซนเจ่นพรได้ออกตัวนียนยมได้ที่สนใจห่วมบุญห่วมกุศลกับเพอนอาสามารถมา,าโมทนานํำเพลนได้มาทำบุญนํำเพลนได้อยู่วัดหลมาพุทาวาส ว่ามาจากซองย t u ู e ของอาตมาก็ได้นอัได้บุญได้กุศลหลายเด้เพราะว่าเฮาได้สอนครูบาอาจารย์ในการสั่งส้างนําบอกกอราลาที่เป็นว่าอันนี้สร้างอยู่ป่าลงอยู่ดงอยู่ป่าเฮงเหตุยากเหตุโดยมือครูบาอาจารย์เองจางสร้างแน่มนกลําบาเนอะเอาแพงแน่เพราะว่ามันอยู่ป่า อันนี้โดยใส่พระสงฆ์สมณะที่มีความสามารถในวัดได้มาซอยเนาะคิดไอเดียน้ำเพิ่น,ให,นให้เพิ่นคิดไอเดียออกให้เพิ่นคิดไอเดียให้บางเตัาจะ,ะ,จะาวัดคิดเองอ่าแล้วก็ให้ลูกวัดเป็นผู้ลงมือเฮ็นะดเนาะเพราะว่าอยู่โรปมาพุทธวัดเฮามีอ่าพระเนนกันหลายเจ็ดสิบหกสิบคนเนาะสามารถสร้าง ได้มีชัวหน่อยชัวใหญ่มีครูบาอาจารย์อ่าเนาะอันนี้ก็บกอยปูนอีกสุดที่น่าจะสุดที่สองเนาะสุดที่สองประมาณนี้กับเมยเต็มทีทาสุดที่อืมเปิดจีหอดสุดที่สองที่ส,สามที่สี่ก็เติบหนึ่งแล้ววันนี้กัมันจะมีตอนแรกก็จะให้เน้นมาอีก ให้จัวเนียนเป็นลงม,มาซอยอีกจังหวัดออกมาจากตัวเมืองนครไกรสอนอเพื่อมาซอยท่านนี้โดนเติบไปสิร,มรลลดมาหอดเนาะแรงรถมากอะเกืมมอบชั่วโมงหนึ่งเนาะอันนี้กะเอาไปจะได้กะอ่าอยกันโดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อบอกบุญบอกข่าวบอกบุญบอกบอกุศลให้ทุกคน อ่าโหเลยครัเจริญพร อ,อันนี้ก็กองที่หกกองที่หกเขากำลังเทน้ำลงทุกคนกำลังรอาถารอถาเทน้ำลงบุมน้ำใสจิ้มงานใหม่มานี่เพิ่มเติม,ตมหลายคนเติมสีหาองค์อ่อาหนากสี่ไปแล้วไม่ได้ขี้งอทั้งนี้ มันขิง้อขิ้ขิงเสาเห็นดะเสามันสูงนะนั่งผักนังเ้าเมยน้อยหนึ่งมันผีทางดึกเดินมาซอยเวียกน้ำมาจากวัดเ้าลิ้นไม่ได้ห้าก็บะสิดลุยต่อเนาะเอา तो कमने तो มานี่กันเลี้ยงอบนาเบี้กโอเคมานี่แล้วไปด้วยที่เบียยใช่เราเองบ่ไล่เปลืองเน็ตนี่กะทิงานได้ผักถอนอย่างเต็มทีไม่อันนี้เนี่ยคู่ทั้งดึกนะหลังจากแล้วอะไรแย่างเปิดเปิดนั้นอะไรนั้นครับ พป่นเปิดแจ้งขั้งลงตรงหน้าด้วยความสมคคีของสามเณรเขาบุญบาปบันอดทนจงชีเมย์าำได้กับซอยกันคนละม้คนละมือนะเความสำเร็จมานี่ก็ได้ประมาณเข้าเอิญิ้กองมาฮะมันหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสาม ประมาณหา10คัน10คันต่อจากเมื่อวานนี้นเมือว่าแล้วไปเกือบ80เปอร์เซ็นต์มาเอ,อื่อมาต่ออยนะแล้วไป